มาแล้วครับกับสุดยอดคันตีเหยื่อปลอมชายฝั่งตัวใหม่นะครับจากค่ายโคมินะครับกับเจ้า KOMI SUPER SLAM ครับตัว All New ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับได้รับนวัตกรรมใหม่นะครับในการเพิ่มเนื้อ blank กราไฟต์เข้าไปเพิ่มอีกหนึ่งชั้นนะครับทำให้ power lift นะครับแรงดีดเหยื่อและก็แรงสู้ปลาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับปกตินะครับคัน KOMI Grand Slam ก็ขายดีอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับโคมิจัดตัว Super Slam ครับตัวอัปเกรดนะครับไกด์ฟูจิรีซีทแต่งนะครับเรียกได้ว่าโคตรหล่อโคตรหล่อท้ายนะครับพันสติกเกอร์อาบาโลนนะครับก็สติกเกอร์ลายเปลือกหอยนั่นแหละนะครับเหมือนคันญี่ปุ่นแพงๆแบบ ห้าหก พันเลย นะครับ blank นะครับเรียวเล็กนะครับ blank เรียวเล็กน้ำหนักเบาครับเป็นไกด์สามขานะครับเพราะว่ารองรับเกมใหญ่นะครับสร้างออกมาให้ไปตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับรองรับเกมใหญ่ๆพวก cast อินทรีกระมงสละนะครับหรือว่าใครจะไปตกเก๋านะครับตามพวกบ่อวังพวกวานิดาหรือว่าบ่อสองร้อยไร่ห้าร้อยไร่นะครับต้องการตีไกลๆนะครับก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรื่อง weight เดี๋ยวเรื่อง weight แจ้งท้ายคลิปนี่ครับสีเงินสีเงินครับเรียบหรูดูแพงเรียบหรูดูแพงใครที่ชอบแบบสไตล์แบบเรียบๆนะครับหรือว่าเอาไปใส่กับพวกเนสซี่พวกสตาร์ดิกก็จัดสีเงินได้ นะครับนะ สีทองก็หล่อไม่แพ้กันครับใครที่ใช้รอกสกุลสีดำทองก็จัดได้เลยนะครับสีแดงนะครับใครที่มีแวนฟอร์ดมีเล็บลอสก็จัดคู่กับเขาได้เลยนะครับนะคราวนี้มาถึงตรงนี้แล้วครับนี่ครับแจ้งนิดนึงนี่เลยตามนี้เลยครับพอดีทางโรงงานนะครับทางโรงงานเนี่ยพิมพ์ซองมาผิดครับนี่เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้ครับ พอดีโรงงานเนี่ยเขาลืมแก้ weight ให้นะครับ weight ที่ตีมาที่ซองเนี่ยมันเป็น weight ของคัน Grand Slam นะครับมันเป็น weight ของคัน Grand Slam นะครับแต่ว่าตัว Super Slam เนี่ย weight ของเขาจะตามนี้นะครับแปดฟุตสิบสอง สามสิบนะครับเพราะว่าเขาเพิ่มเนื้อ blank กราไฟต์ขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับทำให้ power lift แล้วก็แรงตีเหยื่อแล้วก็แรงอัดปลาเนี่ยมันเยอะขึ้นตีเหยื่อ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ กรัมนะครับทางร้านก็เลยต้องลงโทษบริษัทไปเลยครับปกติ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทครับลดพิเศษเอาไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับลดให้หนึ่งร้อยไปเลยนะครับเก้าฟุตครับนะเก้าฟุตที่ซองเขาจะตี สิบห้า สามสิบ เพราะว่ามันเป็น weight ของ Grand Slam นะครับมันเป็น weight ของ Grand Slam ไอไอโรงงานมันลืมแก้ให้ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับยึดตามคันเบ็ดนะครับยึดตามคันเบ็ดนะครับ ตีเหยื่อสามสิบแปดถึงแปดสิบกรัมนะครับเก้าฟุตนะครับสิบห้า สามสิบห้าตีเหยื่อสามสิบแปดถึงแปดสิบกรัมนะครับปกติหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ลดเหลือหนึ่งพันเก้าสิบนะครับสิบฟุตยี่สิบ สี่สิบนะครับเวทห้าสิบขีดร้อยกรัมนะครับปกติหนึ่งสองเก้าศูนย์ครับลดไปเลยหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ก็ตามนี้เลยนะครับมีทั้งหมดสี่สีใครสนใจก็จัดด่วนๆจัดด่วนๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองงัดสีทองอีกสักทีนึงนะครับ ชอบสีไหน นะครับความยาวเท่าไหร่ จัดโอ้โห คือ รู้เลยอะว่า power lift เยอะมากครับแรงอัดนี่เยอะมากแรงอัดนี่เยอะมากอ่ะเดี๋ยวเด้งให้ดูนิดนึงนะครับตัวที่อยู่ในมือผมนะครับคือเวทสิบห้า สามสิบห้าและดูความเด้ง ดูความเด้งนะครับรับรองตีกระฉูดแน่นอนครับ ยี่สิบ สี่สิบสักหน่อยไหม อ่ายี่สิบ สี่สิบสักหน่อยบางคนบอกพี่แบงค์มันจะใหญ่ไหมนี่ให้ดูนิ้วก้อยผมครับเล็กกว่านิ้วก้อยผมอีก
และน้ำหนักล่ะคะพี่
โอ้โหน้ำหนักก็เบาอ่ะ
นะ
ถ้าแต่ว่าจะไปเทียบกับคันตีเหยื่อปลอมเล็กๆไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคันตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับแต่ถ้าถามผมอ่ะถือว่าเบาแล้วนะครับถือว่าเบาแล้วแล้วก็ถ้าเทียบกับราคายิ่งเบาเข้าไปใหญ่
อ่า แถม
นะครับสิบฟุต
รี รีซีแต่งฟูจิให้อีกอือหือ
ยี่สิบ สี่สิบ
อื้อหื
โอ้โหแล้วดู action ดินี่ถ้าโดนทูน่านะ
อ ของนั่งงัด
โดนทูน่าที่สัตหีบนะครับรับรองมันแน่นอนเนี่ยมันแน่นอนแล้วถ้าโดนพวกอินทรงอินซีนะครับนี่ให้ดูความเด้งให้ดูความเด้ง
นะขออีก ขอแบบสุดๆเลยนะพี่
ให้ดูความเด้ง
เอาสิอืมกดสุดตัว
สนใจก็รีบจัดด่วนๆเพราะว่ามีมาแค่สีละสามสิบคันเท่านั้นนะครับผม